สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผมพามา ชม ให้ชมการติดตั้ง ฝ้าเพดาน แบบฉาบเรียบนะครับผมนะครับเขามีขั้นตอน ทำยังไงบ้างครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อันดับแรกเลยครับผม จะมีการตั้งระดับน้ำครับผมนะ ก็คือว่าตั้งระดับน้ำรอบบ้านเลยครับผมนะ รอบบริเวณที่เราจะติดฝ้าครับผมให้เท่าเสมอกันครับผมนะ การตั้งระดับน้ำเพื่อให้ฝ้ามันเสมอกันนะครับผมนะ เสมอกันทุกจุดนะตัวนี้ครับผมนะ ครับผม หรือว่าตั้งระดับน้ำครับผม ตั้งระดับน้ำ นะครับตั้งก็คือว่ามาร์กจุดระดับน้ำเสร็จแล้วก็ใช้เต้าฝุ่นครับผมนะ เต้าฝุ่นดีดครับดีดเป็นตีเส้นไว้นะครับผมนะ ครับ นะครับ ตีเส้นไว้หลังจากนั้นก็จะ ใช้เหล็กฉากครับผมนะ เหล็กฉากที่ไว้สำหรับทำฝ้าเพดานนี่แหละครับเหล็กฉากแบบบางนะครับ ตอกตะปูครับผมนะครับ ให้อยู่ในแนวเส้นครับผม แนวเส้นที่เราใช้เต้าฝุ่นดีดไว้นะครับผมนี่ครับผมนะ ดูครับผม ใช้เต้าฝุ่นดีดไว้นะ แล้วก็จะ ดูครับดูระดับน้ำ นะครับ ก็คือว่าตี เหล็กฉากให้รอบบริเวณที่เราจะทำ ฝ้าเพดานครับผมก็คือทั่วบริเวณบ้านนะครับ ซึ่งเราตั้งระดับน้ำไว้แล้วนะผมนะ ครับ หลังจากตีฉากเหล็ก ทั่วบริเวณบ้านที่เราตั้งระดับน้ำไว้แล้วนะครับก็จะมีการใช้ซีลายครับผมนะ ตัวซีลายนะครับผมเดี๋ยวดูชัดนะครับผมตัวนี้นะ ตัวซีลาย ครับผมนะที่ วัดความยาวพอประมาณแล้วนะครับ ก็จะมีการยิงน็อตครับผม จับกับ ตัวแปรหลังคาครับผมนะ ลักษณะจะเป็นนี้ครับผมนะตัวแปรหลังคาแล้วก็ยื่นลงมาครับผม เห็นไหมครับตัวแปรหลังคานะ ติดไประยะห่างประมาณ1 เมตรนะครับผมตัวนี้นะ ครับตัวนี้ไว้รับน้ำหนักตัวฝ้าเพดานตรงนี้ครับผมนะเห็นไหมครับดูครับ มีการยิงนะครับ ข้างบนจะมีการยิงน็อต2ตัวแล้ว อย่างเงี้ย ยิงห้อยลงมาครับผม ตามจุดนะ ครับผม ตามจุด ให้ดูนะครับนะ ก็คือช่างแต่ละคนทำงาน ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ถนัดนะตอนนี้ครับผมนะครับผมมีการยิง ตัวซีลายครับผม นะ ครับผมยิงตัวซีลาย ตลอดแนวนะตัวนี้เห็นไหมครับดูครับ ยิงตัวซีลายนะตัวนี้ครับผม ตัวซีลายที่ห้อยลงมาเนี่ยครับผมตัวซีลายนะ เพื่อจะรับน้ำหนักตัว ตัวฝ้าเพดานนะครับตัวนี้ครับผมเนี่ยปกติโดยทั่วไปจะใช้ลวดนะแต่นี้ใช้ตัวซีไลน์เลยตอนนี้ครับผมนะ ใช้ตัวซีไลน์ นะครับ เป็นหน้าตานี้ครับผมตัวซีไลน์ นี่ครับตัวซีไลน์ที่ ตอกยึดกับตัวแปรด้านบนนะครับตัวแปรของตัวหลังคาบ้านนะตัวนี้ครับผมนะ ครับเห็นไหมครับ ลงมาจับกับตัวซีไลน์ครับผมนะ ด้านล่างครับผมแนวขวางนะตัวนี้เห็นไหมครับแนวขวางนะ ก็จะมีการใส่กิ๊บล็อกครับเห็นไหมครับดูใส่กิ๊บล็อกนะ เดี๋ยวผมดูการใส่กิ๊บล็อกนะ คือใส่แนวขวางตัวนี้ก่อนครับผม แนวขวางใช้ตัวซีไลน์ที่แขวนไว้ครับผมจับไว้ตลอดแนวแล้ว เดี๋ยวดูยาวไปครับผมนะ จะมีการจับนะ1ตัว2ตัว3ตัว นะจับไปเรื่อยครับผม ยึดไว้ครับยึดไปรับน้ำหนักตัวนี้ครับผมนะ ยึดไปรับน้ำหนักแล้วครับแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการ ใส่แผ่นครับผมนะ ใส่แผ่นกิ๊บล็อกครับผมนะ แล้วก็ใส่ซีไลน์แล้วดูลักษณะการใส่กิ๊บล็อกดูครับผมดูว่า ใส่กิ๊บล็อก อย่างนี้ครับผม กิ๊บล็อกนี่เรียบล็อกไปในร่องเลยไหมครับจะมีร่อง กิ๊บล็อกไปในร่องแล้วก็ม้วนครับผมม้วน ตัว ม้วนเพื่อจะรับน้ำหนักตัวซีไลน์แผ่นตัวล่างครับผมที่จะใส่ฝ้าเพดานครับตัวนี้ครับผมนะ ครับ นะตัวนี้ใช้แบบห้อยทั้งหมดเลยครับผมตัวนี้ ใช้แบบแขวนเลยครับผมตัวนี้ ดูครับผมแข็งแรงมากครับตัวนี้ ดูครับผม มีการล็อก นะก่อนจะยิงตัวนี้ครับผมก่อนจะยิงตัวนี้ล็อกครับจะมีการดึงเชือกครับผมดึงเชือกเพื่อ ตั้งระดับครับผม ตัวพื้นฝ้าเพดานก่อนนะครับตัวนี้ครับจะมีการดึงเชือก ไปด้านนู้นละ ดึงเพื่อตั้งระดับก่อนจะยิงตัวนี้ครับผมยิงตัวล็อกอ่ะนี่ครับผม นะครับ นะก็คือว่าครอบให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อนทำใส่พวกนี้ให้เสร็จก่อนครับผม ตัวนี้คือขั้นตอนสุดท้ายตัวรับน้ำหนักนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะ ตัวใส่ยึดตัวยึดเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายครับผมใส่พวกนี้ก่อนใส่พวกกิ๊บล็อกใส่ตัวซีไลน์ แนวนอนใส่ซีไลน์แนวตั้ง ให้ผมให้เรียบร้อยก่อนครับผมถึงจะได้ใส่ตัวนี้ครับผมถึงจะคือวัดระดับก่อนถึงจะยิงตัวรับน้ำหนักอีกทีนะครับตัวนี้ครับผม ดูครับผมนะ ทำเสร็จมาอีกหนึ่งนี่ครับผม ใส่กิ๊บล็อก ดูการใส่กิ๊บล็อกนะตัวนี้ครับผม ก็คือว่าใส่กิ๊บล็อกกับแนวนอนกับแนวขวางให้เสร็จก่อนครับ ถึงจะยกขึ้นไปตั้งระดับแล้วก็ถึงจะยิงจับครับผมตัวนี้ นี่ครับดูครับ ตัวซีไลน์ครับผมนะ แนวนอนจะตั้งให้เสมอกับตัวเหล็กฉากที่เรา ได้ตอก ติดฝาบ้านไว้ครับทีนี้ครับผมซึ่งเป็นแนวระดับน้ำอยู่ครับตั้งว่าระดับน้ำอยู่ครับ เห็นไหม ตั้ง ระยะห่างประมาณ30เซนครับผมนะ ประมาณ30เซน ครับผม30 40เซนนะแล้วแต่ครับผมนะ ครับตรงนี้ตรงนี้ดูแล้วน่าจะเป็น30ครับผม30 40เซนครับ40เซนนะ40เซนกำลังดีครับเพราะว่ามันความกว้างของฝ้าเพดานมัน120นะ40เซนก็ถึงจะลงตัวครับผมนะ ครับผม40เซน ดูครับ นะ สำหรับตัวซีไลน์ที่ไว้สำหรับรับน้ำหนักนะครับระยะห่างประมาณ1เมตรนะครับผมนะ1เมตรตัวครับผมนะ1เมตรตัว นะครับ ตัวซีไลน์ที่ห้อยลงมาจากคาน ตัวแปรหลังคาครับผมนะ ระยะห่างประมาณ1เมตรนะครับผมนี้ครับผมนะ สำหรับแนว ตัวซีไลน์ แนวตั้งครับผมนะ แนวตั้งก็ห้องนี้กว้างประมาณ4 x 4ครับผมตรงนี้นะ ก็ใส่ระยะห่างประมาณ1เมตรเหมือนกันครับผมนะ1เมตรตัวครับผม1เมตรตัวดูครับผมนะ ระยะห่าง1เมตรตัวครับผม ของตัว แนวตั้งครับผมนะ ซีไลน์แนวตั้ง นะครับแนวตั้งหรือแนวดิ่งนะตัวนี้ครับผม ครับผมส่วนแนวนอนก็ระยะห่างซีไลน์ก็คือตัวหนึ่ง40เซนนะ แนวนอนตั้งระยะห่างซีไลน์40เซนครับผม40เซนนะ40เซนเพราะว่าความกว้างของฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนี่มันกว้าง120 50 40เซนมันจะลงตัวครับผมสำหรับยิงน็อตพอดีครับผม นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับการทำฝ้าเพดานสูงจากพื้นขึ้นไป2เมตร50ครับผมนะ2เมตร50ครับผม2เมตร50เซนนะ ดูครับผมนะ ที่ทำฝ้าเพดานขึ้นไปนะครับ2เมตร50นะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ